ได้เวลาบักหลามอดเมืองชุมแพกะโดดบ้านยางพังพายพังพาย หาเรื่องดีๆมาเว้าสู่พี่น้องบ้านเฮาฟังตัวครับมื้อนี้ผมนำเอาประวัติการสร้างบ้านสร้างเมืองของจังหวัดหนองบัวลำภูมาเว้าสู่พี่สู่น้องบ้านเฮาได้ฟังกันแต่ก่อนสิไปฟัง ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพนะครับ ให้คนอื่นได้รับรู้ได้รับข่าวสารความเป็นไปเป็นมาของการตั้งเมืองการตั้งบ้านในเขตอีสานบ้านของเฮาและเขตจังหวัดอื่นๆ ซึ่งจะได้เว้าในคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องครับ ประวัติของหนองบัวลำภูครับพี่น้องครับหนองบัวลำภูนี่ถือว่ามีปรากฏหลักฐานของการอยู่อาศัยของมนุษย์มาหลายพันปีแล้วครับ ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เริ่มจากการดำรงเผ่าพันธุ์ดำรงชีวิตแบบเร่ร่อน มาตั้งชุมชนมาตั้งที่อยู่ตามที่เนินสูง ตามถ้ำหรือริมฝั่งน้ำเพื่อเป็นการแสวงหาอาหารการจับปูจับปลาการล่าสัตว์ การหาแนวอยู่แนวกิน การหาพืชผักผลไม้ที่มีอยู่ตามธรรมชาติครับ จนมาถึงการดำรงชีวิตในสังคมกสิกรรม จึงเริ่มอยู่ร่วมกันในเขตชุมชน มีการเพาะปลูกเกิดขึ้น มีการเลี้ยงสัตว์ การทำเครื่องประดับ และการหล่อโลหะแบบต่างๆของคนในชุมชน บาดที่นี่ในก่อนยุคประวัติศาสตร์ ก็ได้มีการค้นพบแหล่งโบราณคดีโนนพลาว บ้านกุดข้อเมย ตำบลกุดดู อำเภอโนนสัง และแหล่งโบราณคดีโนนดอนกลาง บ้านกุดกวงซอย ตำบลบ้านทิน อำเภอโนนสัง ชุมชนโบราณค่อยๆ มีการพัฒนาเข้าสู่ชุมชนเมืองครับ มีการติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนระหว่างกันต่อกันนี่หลายขึ้นกว่าเก่า จากนั้นต่อมาวัฒนธรรมแบบทวารวดีก็เข้ามามีอิทธิพลครอบคลุมในเขตอีสานบ้านของเฮาเมื่อราวปี 1100 จนถึงปี 1500 ในเขตจังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้มีการค้นพบโบราณวัตถุ สมัยทวารวดีขึ้นครับ เช่นใบเสมาหิน วัดพระธาตุเมืองพินอำเภอนากลาง และใบเสมาหินในวัดป่าโนนคำวิเวกอำเภอสุวรรณคูหาครับ จากนั้นต่อมาเมื่อสิ้นวัฒนธรรมขอม หรือวัฒนธรรมแบบทวารวดีนะครับ ภาคอีสานบ้านของเฮาก็จึงได้รับอิทธิพลจากไทยลาวหรือว่าอิทธิพลจากอาณาจักรล้านช้างเข้ามาแทนที ซึ่งได้ปรากฏชัดเจนขึ้น เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 19 ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงสมัยรุ่งเรืองร่วมกันกับสุโขทัยบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงตอนบน และลุ่มแม่น้ำอู แถบเมืองเชียงทอง การตั้งบ้านตั้งเมืองของคนในวัฒนธรรมไทยลาวก็เกิดขึ้นหลายขึ้น เป็นที่ยอมรับกันมากขึ้น ของนักประวัติศาสตร์ว่าอยู่ในยุคสุโขทัยอยู่ในยุคเดียวกันนั่นแหละครับพี่น้องครับ จากนั้นต่อมาพี่น้องครับ ในช่วงสมัยของพระเจ้าลิไทยก็ได้กล่าวถึงชุมชนกลุ่มวัฒนธรรมไทยลาวที่ได้ร่วมตัวกันเป็นอาณาจักรขึ้น ในชื่ออาณาจักรล้านช้าง เขตทางเบื้องตะวันออกถึงแดนพญาฟ้างุ่ม รัชสมัยของพระเจ้าฟ้างุ่ม เมื่อปีพ.ศ. 1896 ถึงปี 1961 และในสมัยของพระเจ้าสามเสนไทยเมื่อปี 1916 ถึงปี 1959 ได้มีการขยายอาณาเขตของอาณาจักรล้านช้างได้ครอบคลุมถึงภาคอีสานตลอดถึงเขตที่ราบโคราชและได้ขยายอิทธิพลการเมืองการปกครองแพร่กระจายชุมชนได้เข้ามาสู่บริเวณแอ่งสกลนครถึงบริเวณพระธาตุพนม ต่อมาในรัชสมัยของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งอาณาจักรล้านช้างได้สร้างความสัมพันธไมตรีกับอาณาจักรอยุธยาในรัชสมัยของพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อเป็นการต่อต้านอำนาจของพม่าที่กำลังแผ่ขยายเข้ามาในอาณาจักรล้านนาเชียงใหม่และเมื่อปีพ.ศ. 2106 พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งกรุงศรีสัตนาคณหุตเวียงจันทน์ได้นำผู้คนอพยพเข้ามาอยู่อาศัยในเขตจังหวัดหนองบัวลำภูได้สร้างพระพุทธรูปและศิลาจารึกที่วัดถ้ำสุวรรณคูหาได้สร้างบ้านแปลงเมืองหนองบัวลำภูขึ้นมาใหม่อีกเทื่อหนึ่งอยู่ริมฝั่งหนองบัวหรือว่าหนองซ้ำสร้าง ซึ่งเป็นเมืองเก่าสมัยของขอมที่มีอำนาจอยู่ในตอนนั้นเพิ่นได้สร้างพระพุทธรูปวิหารและขุดบ่อน้ำในบริเวณวัดในหรือวัดศรีคูนและได้ยกฐานะขึ้นเป็นเมืองชื่อเมืองว่าเมืองจำปานครกาบแก้วบัวบาน มีฐานะขึ้นเป็นเมืองนาดานของเมืองเวียงจันทน์คนทั่วไปนิยมเอิ่นว่าเมืองหนองบัวลำภูต่อมาเมื่อปี 2117 ครับในเวลาที่เสียกรุงศรีอยุธยาในครั้งแรกให้แก่กับพม่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเมื่อทรงยังทรงครองเมืองพิษณุโลกอยู่เพิ่นได้ตามเสด็จสมเด็จพระธรรมราชาธิราชซึ่งเป็นพระบิดาของเพิ่นได้นำกองทัพเสด็จประทับพักแรมที่บริเวณหนองบัวแห่งนี้พระองค์ได้ทรงประชวรด้วยไข้ทรพิษจึงได้เสด็จนำทัพกลับกรุงศรีอยุธยา พอต่อมาครับตามตำนานของพระวอพระตาผู้สร้างเมืองหนองบัวลำภูได้กล่าวเอาไว้ว่าเมืองนี้พระวอกับพระตาเป็นผู้สร้างโดยได้สร้างกำแพงเมืองมีข่ายคู่ประตูหอรบครบครันครับเพื่อเป็นการป้องกันข้าศึกโดยเฉพาะข้าศึกจากทางเวียงจันทน์คือได้สร้างกำแพงหินหอรบขึ้นที่เชิงภูเขาบนภูพานคำซึ่งเป็นเส้นทางหน้าด่านใกล้บริเวณน้ำตกเถาโตห่างจากกำแพงเมืองไปทางทิศตะวันออกประมาณ1 กิโลเมตร ตามประวัติของพระวอพระตามีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านหินโวม เป็นเสนาบดีของพระเจ้ากรุงเวียงจันทน์มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอนุวงศ์ไทยธิราชเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ฝ่ายนอกของกษัตริย์กรุงเวียงจันทน์มีเรื่องขัดใจกับพระเจ้าสิริบุญสารผู้เป็นโอรสของพระเจ้าอนุวงศ์ไทยธิราชซึ่งได้ขึ้นครองราชย์สืบต่อพระบิดาต่อมา บัดที่นี้พระวอพระตาครับเมื่อเพิ่นผิดใจกันกับพระเจ้าสิริบุญสารจึงได้นำผ้าไผ่พ้นของตนนี้อพยพโดยข้ามแม่น้ำโขงมาตั้งถิ่นฐานสร้างบ้านแปลงเมืองก็คือเมืองจำปานครกาบแก้วบัวบานและก็ได้ตั้งชื่อเมืองใหม่ขึ้นว่า นครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน ตั้งตนเป็นอิสระบ่ได้ขึ้นตรงกับเมืองเวียงจันทน์ครับ ส่วนหลวงลาโพชไนและท้าวคำผง ซึ่งอพยพมาพร้อมๆกัน ก็ได้พาไพร่พลส่วนหนึ่งไปตั้งบ้านสร้างเมืองใหม่อยู่ที่ภูเวียง ปัจจุบันนี้ก็คืออำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ บาดที่นี่ในช่วงปีพ.ศ. 2310 ครับ พระเจ้าสิริบุญสารแห่งเมืองเวียงจันทน์เพิ่นได้ทราบข่าวมาว่าพะวอกับพะตาเนี่ยได้แยกตัวออกมาตั้งเมืองนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน และบ่ได้ยอมขึ้นตรงกับเวียงจันทน์ เพิ่นจึงได้ส่งกองทัพมาปราบปรามครับ เกิดการต่อสู้กันอยู่ที่ช่องน้ำจันทร์หรือว่าน้ำตกเถาโต้นั่นแหละครับ บนภูพานคำสู้รบกันอยู่3 ปีครับ ยังบ่ทันได้ฮู้แพ้ฮู้ชนะกันอยู่ ทางฝ่ายเวียงจันทน์จึงได้ร้องขอกองทัพจากพม่ามาซอยเหลือ จนสามารถตีเมืองนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานได้ ส่วนฝ่ายกำพะวอพะตา เมื่อแพ้ทัพแล้วจึงได้อพยพผู้คนหนีไปภูเวียง ลงไปทางใต้ตามลำน้ำซี ไปขอพึ่งใบบุญเจ้าเมืองจำปาสักอยู่ระยะหนึ่ง บาดที่นี่ต่อมาก็ได้แยกตัวออกมาสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่อยู่ที่ดอนมดแดง ซึ่งดอนมดแดงนี่ครับปัจจุบันก็คือจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ได้เข้าไปขอพึ่งพระบรมโพธิสมภารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช บาดที่นี่ฝ่ายกำทั้งเจ้าสิริบุญสารได้ยกกองทัพติดตามกลุ่มของพะวอพะตา จนล่วงเข้ามาถึงเขตชายแดนของไทย และได้ปราบพะวอพะตาได้เมื่อปีพ.ศ. 2321 บาดที่นี่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ จึงได้โปรดเกล้าให้เจ้าพระยาจักรียกกองทัพมาซอยพะวอพะตา ขับไล่กองทัพของพระเจ้าสิริบุญสารออกไปจากชายแดนไทย แล้วได้ยกกองทัพเข้าตีเมืองเวียงจันทน์ได้ ครั้งนั้นล่ะครับ เป็นเทือที่ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตซึ่งพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชได้นำมาจากเมืองเชียงใหม่ กลับเข้าสู่อาณาจักรของไทยตามเดิม บาดที่นี่เมืองเวียงจันทน์ก็ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของไทยในฐานะของเมืองประเทศสลาด และเมืองนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน ก็ได้มาขึ้นตรงอยู่กับอาณาจักรไทยนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับ บัดที่นี่ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าอนุวงศ์ได้เกิดกบฏขึ้นครับ โดยเจ้าอนุวงศ์เป็นกบฏ ยกทัพเข้ามายึดนครราชสีมา ทางกรุงเทพมหานครก็ได้ส่งกองทัพไปปราบปรามเจ้าอนุวงศ์ได้ เจ้าอนุวงศ์ได้ถอยทัพมาตั้งรับอยู่ที่เมืองหนองบัวลำภู ทั้งสองฝ่ายได้สู้รบกันอย่างสุดกำลังความสามารถ และในที่สุดแล้ว กองทัพไทยก็ได้ติดตามจับตัวเจ้าอนุวงศ์ได้ที่เมืองเวียงจันทน์และนำตัวไปพิจารณาโทษที่กรุงเทพครับ บัดที่นี้ในปีพ.ศ.
2433 ได้มีการจัดระเบียบการปกครองบ้านเมืองใหม่ทางลุ่มแม่น้ำโขงขึ้น โดยให้ข้าหลวงเมืองหนองคายบังคับบัญชาเมืองใหญ่16เมือง เมืองขึ้น36เมือง เรียกว่าเมืองลาวฝ่ายเหนือ ในช่วงนี้แหละครับ เมืองหนองบัวลำภูก็เลยได้ขึ้นตรงกับเมืองหนองคาย บัดต่อมาในปีพ.ศ. 2434 ได้โปรดเกล้าให้แต่งตั้งข้าหลวงใหญ่ออกไปประจำอยู่ดินแดนภาคอีสาน3พระองค์ คือกรมหลวงพิชิตปรีชากร ขั้นเป็นกรมหมื่นเป็นข้าหลวงใหญ่ณเมืองอุบลราชธานี เรียกว่าข้าหลวงเมืองเล่าวก่าว มีเมืองใหญ่21เมือง เมืองขึ้น43เมือง ส่วนกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ครั้นเป็นกรมหมื่นเป็นข้าหลวงใหญ่ณเมืองหนองคาย เรียกว่าข้าหลวงเมืองเล่าวพวน มีเมืองใหญ่ทั้งเบิด13เมือง เมืองขึ้น16เมือง ส่วนกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ครั้นเป็นกรมหมื่นเป็นข้าหลวงใหญ่ณเมืองหลวงพระบาง เรียกว่าข้าหลวงหัวเมืองเล่าวพุ่งขาว มีเมืองหลวงพระบาง เมือง12ปันนา12จุไทย และหัวพันทั้ง5ทั้ง6ในครั้งนั้น เจ้าเมืองหนองคายได้แต่งตั้งให้พระวิชโยคมกมุทเขต เจ้าเมืองนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน ซึ่งมีฐานะเป็นเมืองเอก และให้เปลี่ยนชื่อเมืองใหม่ว่าเมืองกมุทท่าใส ต่อมาเมื่อปี 2443 ได้มีการเปลี่ยนแปลงมณฑลฝ่ายเหนือเป็นเมืองอุดรธานี และให้ร่วมเมืองต่างๆขึ้นในมณฑลอุดรเป็น5บริเวณ เมืองกมุทท่าใสก็เลยถูกร่วมอยู่ในบริเวณบ้านหมากแข่งมณฑลอุดรธานีนั่นเองครับ บัดที่นี้เมื่อปีพ.ศ. 2449 ได้โปรดเกล้าให้เมืองกมุทท่าใสเป็นเมืองหนองบัวลำภูขึ้นอยู่กับบริเวณบ้านหมากแข่ง ส่วนเมืองในสังกัดให้มีฐานะเป็นอำเภอ เมืองหนองบัวลำภูจึงกลายเป็นอำเภอหนองบัวลำภูขึ้นกับจังหวัดอุดรธานี โดยมีพระวิจารณ์กมุทกิจเป็นนายอำเภอคนแรก ปีพ.ศ. 2450 ได้โปรดเกล้าให้กระทรวงมหาดไทยร่วมเมืองต่างๆในบริเวณหมากแข่งตั้งเป็นเมืองจัตวาเรียกว่าเมืองอุดรธานี ส่วนเมืองในสังกัดบริเวณให้มีฐานะเป็นอำเภอ เมืองหนองบัวลำภูจึงกลายเป็นอำเภอหนองบัวลำภูขึ้นกับจังหวัดอุดรธานี โดยมีพระวิจารณ์กมุทกิจเป็นนายอำเภอคนแรก อำเภอหนองบัวลำภูมีความเจริญขึ้นตามลำดับครับบัดนี้ครับ มีพื้นที่ประมาณจาก 4,000 ตารางกิโลเมตร ทางราชการจึงได้ยกฐานะชุมชนที่มีความเจริญ และอยู่ห่างไกลจากการปกครองของอำเภอหนองบัวลำภูได้จัดตั้งขึ้นเป็นกิ่งอำเภอรวม4กิ่งอำเภอดังต่อไปนี้ครับ ปีพ.ศ.
2491 ตั้งกิ่งอำเภอโนนสัง ปีพ.ศ. 2508 ตั้งกิ่งอำเภอศรีบุญเรือง ตั้งกิ่งอำเภอนากลาง และปีพ.ศ. 2516 ได้ตั้งกิ่งอำเภอสุวรรณคูหาครับ จากนั้นต่อมาครับ เนื่องจากรัฐบาลมีนโยบายในการกระจายอำนาจมายังส่วนภูมิภาค เพื่อประโยชน์ในการปกครอง การให้การบริการของรัฐ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชน การส่งเสริมให้ท้องถิ่นมีความเจริญยิ่งขึ้น คณะรัฐมนตรีและรัฐสภาจึงได้อนุมัติร่างพระราชบัญญัติจัดตั้งจังหวัดหนองบัวลำภู ตามร่างเสนอของนายเฉลิมพล สนิทวงศ์ชัยและคณะ แล้วประกาศจัดตั้งจังหวัดหนองบัวลำภูขึ้น ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2536 เรื่อยมาถึงปัจจุบันครับพี่น้องครับ นั่นคือประวัติเรื่องราวความเป็นมาของจังหวัดหนองบัวลำภู ตะเค้าตะเดิมจนฮอดปัจจุบันนี้ พี่น้องบ้านเฮาผู้ติดตามเบิ่งช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพอยู่ อยากฮู้ประวัติความเป็นมาของการก่อตั้ง ความเป็นไปเป็นมาของอำเภอใดจังหวัดใด พี่น้องสามารถแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ผมสิเข้าไปตอบทุกคน และก็สิพยายามนำหาเอาข้อมูลที่พี่น้องมีความต้องการอยากจะฮู้อยากจะทราบ มาเว้าสู่พี่น้องบ้านเฮาฟังแบบนี้ต่อๆ ไปครับพี่น้องครับ เวลาเบิดแล้ว ผมจากลาพี่น้องไปก่อน ขอความสุขความสบายใจเกิดขึ้นกับพี่น้องบ้านเฮาผู้ฟังรายการอยู่สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ผมมอสเมืองชุมแพพร้อมกับช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพ ลาพี่น้องไปก่อน บ๊ายบายครับ さよなら สวัสดีครับ